สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับมากับช่อง song jirapat นะครับ แล้วก็หลังจากตอนที่แล้ว ที่เรา เล่นแมปฮาลามนะฮะจนถึง ด่านที่สี่นะแล้วเราก็จะมาต่อ ไปกัน ก็ตอนนี้นะครับ แล้วก็ เจอรางนะฮะเจอรางก็ แล้วก็ อ่า เออ ไปไปต่อกันเลย อะลาลาอูลาลา ยา โอเคได้แล้วได้แล้วโอเค แล้วที่เห็นข้างบนนะฮะตรงข้างบน ที่มันมี M M ซี พี ยู อย่าไปสนใจนะฮะผมเหลือไปกดปุ่มอะไรไม่รู้ นั่นแหละ ไปกันต่อเลย ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป ผมขอปรับเสียงก่อนนะ ผมขอปรับเสียงให้เป็นไม่ไม่มีเลยนะคะว่า ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่าเผื่อมันติดลิขสิทธิ์นะ คือถ้าเพื่อนๆบอกว่าโอ้ยมั่วมั่วมั่วก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ นั่นแหละปึ๊บ โอเคได้ละ โอเค โอเค ตรงนี้เป็นรางเดียวๆผมว่าผมตกแน่เลย ว่าผมตกแน่เลย หนึ่งสองสาม อุ๊บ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 อุ้ยรอดรอด รอด โอเค แบบที่สองฮะ ทำใจดีๆไว้ ขอร้องอย่าตก หนึ่งสองสาม ชุอุจุอุจุอุจุเอเจเอเจเอ้ย โอเคตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ ขอให้ไม่ตกเถิดหนา โอเครอดแล้ว โอเคเราขึ้นมากันต่อนะฮะ ตรงนี้มีให้เก็บเหรียญด้วยนะแต่ว่าข้างหน้ามีหนามด้วย เก็บเหรียญไปเรื่อยนะ ตรงฝั่งนู้นผมว่าผมน่าจะไม่เก็บนะ เพราะว่ามันน่าจะเก็บไม่ได้ หรือมันอาจจะเก็บได้นะ แต่ว่าเสี่ยงชีวิตมาก ผมเลยไม่น่าไม่คิดว่าจะเก็บ ลอยขึ้นไป โอ้ เกือบตกแล้ว ไปกันต่อนะครับ ไปกัน โอเค อันนี้เป็นรางเหมือนเดิมนะ น่าจะชิวๆ อุ้ยเกือบตกแล้ว อันนี้เป็นรางที่บินเหมือนเดิมนะ รางที่บินเหมือนเดิม จุ๊บ โอเค รอดละ ขอให้ไม่ตกอีกนะ โอเค รอดละ เป็นรางหมดแล้วนะฮะ ผมแบบเสียวมากเพราะที่ผมเคยเล่นนะ ผมไม่เคยมาถึงตรงนี้เลย รอดแล้วครัช รอดแล้ว ตรงนี้เป็นที่สไลด์ คือถ้าผมตกอ่ะ ผมจะแบบเสียใจจัด แต่ว่าชีวิตต้องสู้ต่อ โอเค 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 โอ้ย รอดแล้วครับ รอดแล้ว ตรงนี้มีหนามนะ ผมห้ามโดนเด็ดขาด ถ้าผมโดนก็คือต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่แรก เอ๊ะ เมื่อกี้ผมกระโดดได้ไง โอเค อ๋อ ก็คือตรงนี้นะฮะ เมื่อเมื่อจำได้ไหมที่ผมเริ่มมาตั้งแต่แรกแล้วมันมีเหรียญอยู่ข้างบน ก็คือ ผมจะต้องคอยเก็บนะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะ
ตัดไปตอนที่ถึงเลยละกัน
โอ้โห แบบเล่นนานมากอะ แต่ว่าผมพยายามนะ โอเค นะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ เย้ โอเค ตรงนู้นเป็นเหล็กอีกแล้ว แต่ว่า เป็นเหล็กเดียวด้วย โอ้โห ถ้าผมตายนะ ผมเปลี่ยนด่านอะใช่ครับ คือตรงข้างหน้านะคะ เป็นจุด save ที่จะไปด่านต่อไปแล้วผมก็ เลย
และหลังจากนั้นก็จะเป็นเลเวลต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม